อนทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับในวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel กันอีกแล้วนะครับในวันนี้ครับเพื่อนๆผมจะมาทำภารกิจ นะครับภารกิจหนึ่งเป็นภารกิจน่ารักน่ารักนะครับเล่นสบายๆนะครับ ชื่อว่า ภารกิจนะครับ Big Head the Blizzard นะครับ Big Head the Blizzard เนี่ย อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับว่านะครับ คือจะแบ่งเป็น2ฝ่ายนะครับก็คือเขาเนี่ยให้เราทำการเลื่อนเลเวลนะครับเห็นตามภาพนี้ไหมครับก็คือเลเวลของ perk นะครับให้ถึงเลเวลในระดับสูงสุดก็คือเลเวล5นะครับถ้าเราสามารถเพิ่มเลเวลนะครับของ perk เราเนี่ยให้ถึงเลเวล5เราจะได้กลายเป็น Blizzard Beast นะครับก็คือสวมน้องตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบในภาพเนี่ยครับ แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้าสามารถ นะครับทำเลเวลของ perk เนี่ยให้ถึงเลเวล5ได้ก็จะกลายเป็น Blizzard Beast เช่นเดียวกัน ซึ่ง Blizzard Beast ของแต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับจะมีฝ่ายละ3ตัว นะครับ ส่วนวิธีการนะครับเพิ่มเลเวลของ perk ก็คือว่าการที่เรา1นะครับ1ก็คือการที่เรายิงใส่ศัตรู นะครับยิงใส่ศัตรูหรือทำความเสียหายให้แก่ศัตรูนั่นเอง นะครับเป็นการเพิ่มเลเวลของ perk นะครับเป็นการเพิ่มเลเวลของ perk ให้อยู่ในระดับสูงสุดนะครับก็คือการทำความเสียหายของศัตรูนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันครับถ้าเกิดเรายิงใส่เพื่อนนะครับมันก็เหมือนกับเป็นการฮิวให้เพื่อนนั่นเอง นะครับฮิวให้เพื่อนเนี่ยนะครับ ระดับเลเวลหรือระดับพลังชีวิตของเราเนี่ยจะลดลงนะครับ และในรอบสุดท้ายนะครับก็จะมีผู้เล่นเพียงหนึ่งคน นะ ก็คือ ผู้เล่นที่สามารถทำเลเวลนะครับได้สูงสุด ก็จะสามารถเป็น Blizzard Beast หรือเป็นคล้ายๆกับน้องตุ๊กตา หิมะตัวนี้ครับในอย่างในรูปนะอย่างในรูป นะครับเราก็จะสามารถเป็น Blizzard Beast นะครับอย่างที่บอกไปว่า Blizzard Beast นะครับจะมีฝั่งละ3คน นะครับใครที่เหลือรอดมากกว่าหรือว่ามีจำนวนผู้เล่นมากกว่าก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ กติกาคร่าวๆทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเล่นยังไง ไปเลยครับ นะครับ The Big Head Blizzard นะครับ อันนี้น่าจะเป็นด่านรถไฟนะถ้าจำไม่ผิดเป็น Express ที่ว่ามีรถไฟวิ่งผ่านนะครับนี่ไงใช่จริงๆนะครับ เนี่ยครับวิธีการเล่นเดี๋ยวไปทำมาพร้อมกันนะครับ เห็นปะ ตอนนี้เราเป็นธรรมดาใช่ปะให้เรายิงใส่ศัตรูครับ ถ้าเรายิงใส่เพื่อนจะเป็นการฮิวเพื่อนนะครับ ให้เราทำแบบนี้ครับยิงครับปลดล็อกเลเวลเห็นไหมครับเลเวล1มาแล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปลดให้ถึงเลเวล5ได้เกิดใหม่นะครับ เห็นไหมครับถ้าเรายิงเพื่อนเนี่ยจะเป็นการฮิวเพื่อนนะแต่พลังเราจะลดลงนะครับพลังชีวิตของเรานั่นเอง อุ้ย พลังชีวิต max นะครับแต่เลเวลยังไม่ max นะเลเวล perk
We tied for the lead.
ตอนนี้นะครับเรา เลเวลเราสูงสุดแล้วนะครับเราได้เป็น Blizzard Beast นะครับ ในรอบสุดท้ายนะ เพราะมันขึ้นว่า max แล้วเห็นไหมครับ นี่ครับเราก็ยิงไปแบบนี้ยิงไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยครับถ้าเราฮิวเพื่อนเนี่ยเราก็ เพื่อนเราก็จะได้รับพลังชีวิตเพิ่มนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยจะลดลงนะครับเป็น HP ของเรานั่นเอง แข็งเหรอแข็งเหรอนี่ไงครับล่วงไป2ครับ อุ้ยข้างๆครับ ยิงตรงไหน อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่ทันครับโดนลุมกันจังหวะนี้
This is the final round.
เห็นไหมครับ
Make it count, soldier.
ถ้าเราทำเลเวลสูงสุดหรือว่าพลังชีวิต max เนี่ย เราจะได้เป็นตุ๊กตุนแบบนี้ครับ ไล่ตีเขา นะครับไล่ตีเขาเลย ผมเป็นคนที่เล่นแบบอาวุธ เนี่ยครับถ้าพลังชีวิตหมดแล้วคืออย่างที่บอกไปว่าเราจะเล่นทั้งหมด2รอบนะครับ2รอบนะในเกมเนี่ย2รอบรอบประมาณละ4นาทีนะครับ ก็เหมือนเดิมครับให้เราทำการ ยิงศัตรูนะครับให้ perk ของเราเนี่ย level max นะครับหรือว่าพลังชีวิตของเราเต็มนะครับเราก็จะได้เป็น Blizzard Beast ตุ๊กตาไปไล่ตีคนที่ยิงเราอยู่เนี่ยฮะ พลังเนี่ยจะต้องเต็มทั้งหมด6หลอดนะครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับในส่วนหน้าฟีดไม่ได้อธิบายเอาไว้นะฮะ เห็นไหมครับเขาจะมีเลเวลบอกด้านล่างเห็นไหมครับ 3/6 เห็นไหม นั่นหมายความว่าเลเวลของเราจะต้องถึงนะครับ ถึงเลเวล6นะครับถึงจะได้พลังจะได้เต็ม max ขออภัยในการตกหล่นด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆ ตอนนี้ครับเราได้เป็น Blizzard Beast แล้วนะครับเห็นไหมครับ กดใช้ได้ไหมกดใช้ไม่ได้นะครับเลเวลเราเต็มแล้วนะครับ รอบสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับ แต่รอบนี้เนี่ยเราจะมีแค่พลังชีวิตเดียวนะครับ ยิงครับ ใส่หัวโตๆอย่างนี้เล็งง่ายเลยนะครับ เนี่ยครับเล็งง่ายเลยครับ อุ้ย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 ฮ่า ระเบิดขวดอะนะครับ หลบไม่ทันครับ เนี่ยครับถ้าเพื่อนอยู่เราก็จะยิงเพื่อนแต่ว่าพลังชีวิตเราก็ เขาเรียกว่าอัตราการลั่นกระสุนป่ะ คนเดิมเลยครับ เดี๋ยวเขามาแน่ เราเห็นแล้วเราต้องยิงก่อนอ่ะเสียเปรียบ โอ้โห กระโดดแล้วยิง ต้องให้เพื่อนช่วยแล้วครับ
This is the final round.
เอาละ ครับ รอบสุดท้ายแล้ว
Make it count, soldier.
ถอยก่อนครับ ตอนนี้มันมีไอ้นี่ขวางอยู่ เราไม่ต้องไปตีกระต่ายเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ขออภัยด้วย อธิบายผิดไปนิดนึง นะครับ เราตีคนที่เขายิงเราอยู่เนี่ย ตีไปเลย ตีไปเลยครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย